อันของแท้แท้
สวัสดีครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้สีครึมฟ้าครึมฝนมาเที่ยวปลาขึ้นพี่น้อง
ไปหยัง
มาตึกสอนย้อนแหนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มันคือบ้าน คึกบ่คักจังเม็ด
โอ้นี่ล่ะที่ได้ปลานี่
ติเอาอันก็เอาในเปียงนั่นมันสิกันของแล้ว นี่แหมเสียกแหมไอ้ปุ้ย
วีซ่าไปวีซ่ามาเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ยวีซ่าละสิของขาตั้งรถอยู่นั่น
กองรถ สวัสดีครับผมยิรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้สิมาหาปูหาปลาลงเบิ่งว่าสิมันบ่มื้อนั้นก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่สิโยนปุ่ม
ติดสอนย้อนแหเดี๋ยวข่อยไปโยนให้ปุ้ยใจเย็น
ตึกสอนโยนเนี้ย อืมไปลอง
โอ้เป็นหอดวิชาเพิ่นได้ปลาตองใหญ่เหมือนนั้น
เที่ยวมัน มื้อนั้น คนได้ปลาตองใหญ่คนนอนบ่หลับคนได้แก้มืออีกว่า
เดี๋ยว
แก้มือรุ่นไหนได้อยู่
<laughs> ได้ตัวเดียวจนว่านอนหลับบ่บ่ให้ติถามความรู้สึกมึงกันนะ มื้อนั้นเป็นได ดีเติบบ่คือ
สุดยอดพี่น้องยาม อ่ะลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อได้บ่ได้สิมาเอามันเอาโยน
เดี๋ยว เดี๋ยวโยนให้
อ่ะ โยนลงน้ำโยนใส่คนเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเอาตรงนี้เด้อ
คือตะเลิกจ้ะ
เอาเขาติ๊กจ่อเถอะ
เอาอย่าเฝ้า เอาเอาเตียกขึ้นมาเอา <laughs> จวดพะนะเอาไก่ย้อนไปให้มันได้ปลามาสะก่อนแน่บ่ตะย้อนก็บ่ตะบอน
เอา บ่สิว่าบ่ถึงก้อนหินเนาะ
ปุ่มบ่ทันหอดน้ำอยู่
โอ้ยพี่น้อง
มันมาถาไปอยู่พุ่นแล้ว
เออ เอาปูก็ย้อนจังซี่ล่ะย้อนไปไกลแหไปบ่ฮอด แห้งบ่ถึง <laughs> ให้ใช้เวลาย้อนลงไปจัก หนึ่งนาทีจังตึกมันว่าปู
แม่น
โอ้ยสิได้จื้อไว้จื้อไว้เด้อบัดนี้
เดี๋ยวอาจารย์เจนี่เบิ่งดอก
ห่อนห่อนวิชา
ฮอนวิชาโอ้ยเอาเอาบ่เป็นหยังได้คือเก่า
ก่อนอภัยก้อนหิน
<laughs> เฮ้ยจอดจอดอยู่ติ <laughs> เอาผูกเอวไว้เลย <laughs> ก็ขึ้นเนี่ยเถอะพี่น้อง เจ้ากล้วยก็ให้กำลังใจพอแน่เด้อนั่นเด้อ
มีกำลังใจนี้เด้อที
ต่อวะเนาะ
ของเราพี่น้อง กล้วยก็ถาม หนอได้บ่หนอ
เอาถือไว้เสีย
เดี๋ยว
ปวดเกินของอีกแล้ว
นั่น <laughs> ได้บ่หนอ
คือว่าเนาะ
พลาด ไปเอาไหม
ลงไหม
รุ่นน้ำปูพี่ดอก พี่น้อง
มันปุ่มสองก้อนได้มื้อนี้
สองก้อนเลยติ
แม่นเห็นมันมีคนน้อยๆก็เลยโยนลงเบิ่ง
อืม
แต่ว่ามันบ่แดดคือมื้อนั้นเนาะ
บ่แดดก็สิได้คือกันละ
มาเที่ยวท่วมบ่ติ พออยู่ได้กินนี่เด้อ ไปไปป่นไปเกี่ยวเนี่ยเถอะ เนาะ
สิมันคือทางคุณบ่
มันคือฟังทางนั้นบ่ เอามึงกันแล้วเนาะเขาเพียมันมัน
ไอ้ปุ๋ยเราว่าข่อยโยนใส่ต่อ
เลยบ่เห็นย้อนเลย
โยนปุ่มใส่ต่อ ก็เลยบ่บ่ถือ
มีหยังบ่ล่ะพี่น้องเงียบแท้
นี่บ่
โอ้ยบ่มีหยังเลย
บ่มีพี่น้อง
แต่ตะก่อนปุ่มขึ้นมา เอา
มันสิ
หาไหม
สัตว์ป่าไปอยู่ทางหุ่นตีขึ้น
ลมพัดไปฟังถึงป่า
แม่น เจ้าแผลมันมา
ลองมือ โอ้ใกล้ๆกัน
เอ้าของแท้
ใกล้เลยซ้ำนี่
บ่ไกลเด้นี่ คันไกลพุ่นเอาล่องเมืองพุ่นหอดฟังพุ่นผู้ได้
ซ้ำนี่สิ
ซ้ำนี่
บอกดูได้ที่ไฟ
<laughs> เขาปู
นึกถึงจะแล้วสิ
ตัว
ดึงไว้คือเห
ไกลพุ่นตัว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปุ้ยยังไปอีกเฮา
อืมขึ้นเนี้ยไปหันเตี๋ยวเลยกัน
หลุน้ำปูพี่ดอกคือเป็นไผ่จวดๆอยู่
ปานที่เขาปุ่มบ่เนาะ เขาปุ่มบ่เนาะมันนี่เนาะ
ไผ่หยัง มันอยู่ทางพุ่นติ
คือว่ามันบ่หอนมันบ่เขาปุ่มขวานี่ นั่นดินั่นดิ
อ่านั่น
นั่นดิ
อ่านละพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
มันตัวแพ็คคูบ่นี่
พ่อแม่มันสินว่า
โอ้
อืมได้เลยพี่น้องตัวนึงแล้ว
เอา มาแล้วมาแล้วมันมันมัน
มัน
กันเบ้าแย่เขากุ๊ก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 มันวะ
กุ๊กกุ๊กเขาแฮะกุ๊กไปปุ้ยกุ๊กไป
กุ๊กเขาแฮะ ฮึ
ของอีกแล้ว
อ๋อ เพื่อนนั่นกุ๊กใส่ตาตัวแต่เนาะ
ย้อนก็ย้อนจะตอบมันว่า
อืม บดได้กับบดเก่า
ตัวแรกแหกมันพี่น้อง
เอาตัวแรกแข่งมันครับสีดิปิ้งดิแก้วอีดอกมัน อ่ามันแล้วมันแล้ว
ไปปุ่มเฮา ไปไปเอา แหขึ้นจากตอซอยบ้าปุ๋ยกันบัดนี้ ย้อนบ่ได้
ยังปลาตำเถือกเตี๋ยก็ได้ลง
ต่อ
ตัว
กูโยนปูมก็โยนแม่นครับ
<laughs>
สองเทียกับสองเทียรถ
โอ้ยย้อนเอาเองเด้อบัดนี้ พี่น้อง เอาก็มักต่อเนาะ ก็กวนต่อว่าคันมือนั่นน่ะมันได้อยู่น่ะ ก็ตอง <laughs> ก็กวนตองสี่ตัว
กีดีอยู่ ข้าวขึ้นไป
ไอ้ปุ้ยพี่มันของทั้งพี่
อีกแล้ว โอ้ย
มันจะต่อแต่เนาะ
อันข่อยเลี้ยวเห็นข่อยก็ว่า ย้อนดอกอุ้ยนั่นปัวปัว
ไม่หยัง
ปัวบักใหญ่เลย ว้าย
มันออกจากแหข่อยแล้วครับ
ว้ายบักใหญ่เลยปัว บักใหญ่เลย พี่น้อง ว้ายปูหางแหไว้ไข่หนอง
ที่ใดที่ใด
ซื้อนั่นนะ นี่นี่นี่
ใกล้
ใกล้ๆนะเอา
โอ้
เอามันยัง เอาเลยปู นั่นละบ่ทันไปใส่ดอกอยู่นี่ละ กวมต่อน้ำกัน
ถือตัวน้ำกันนี่นะ
ผมพร้อมกันของว่างไปนี่ที่
เฮ้ยได้แน่เด้อ
สงสัยมันจะออกจากกันดิ
แม่นจะออกจากไอ้ปุ้ยนี่ละ
ออกจากแหนี่ละ
เอาพ่อพ่อพ่อ
กุ๊ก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 อ่ะออกไป อ่าหังว่ากวมต่อกวมต่อมันจังสิมี
พ่อก่อน เตรียมตัวที่ กูโยนใส่กระโถมเรียกเรียกใส่ตะตอดนี่
สองเทียกับสองเทียล่ะ
ท่านบ่เนาะเนาะ
วันยามเราบ่อันนั้น บ่โยนบ่ตึกไปเลย
เพิ่มสิถืออยู่ที่ของเพิ่น
เนี่ยอย่าสั่นแห้งหลาย
แต่ว่าปลามันอยู่น้ำตอ มันเสียตัว
มันเฟีย คือเป็นตึงๆอยู่
ของอีกแล้ว
โอ้ตี
มันทุ่มกันทุ่มเนี่ยตัวนั้นที่
โอ้ยได้บ่น้อปู
เอา นี่วะ
บุญขึ้นบักใหญ่เลยดิ
เสียดายเนาะมันออกจากหันละ
โอ้ย
ออกจากตอเบ้าปุ๋ยละ
พี่น้อง ตัวนึงได้แล้วเด้อพี่น้องเอาเสียน้ำมาเพิ่น เอาลืมขอดตัวละเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต่อคือกัน
จังว่าหัวหยาบ่หึ
ของหยา
อันเอาขึ้นอันอันนั้นขึ้นแล้วก็มาเอาขึ้นใส่ปูถ้าเทียบปลามันออก
หึ บ่บ่เป็นหยังดอก
นั่นหนังว่าตัว
อ่า
ออกจากของข่อย
เอ้
นั่นน่ะออก
ยบ่เกี่ยวกันเด้อบ่ให้ใส่น้ำเด้อ
เอ้ยน้ำหูนก นกก่อนกก่อ นกก่อ
เฮ้ยใส่น้ำอยู่
ใส่ตัวออกจากนี้
ข้าเพิ่นไล่ออกจากตอติ
แม่นคันแม่มันสินบ่เห็นก็สิบ่
เอ้ย
บ่ได้
ได้บ่ให้ใส่น้ำอยู่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ข้าเพิ่นไล่ออกจากตอได้วะ
ได้หยัง
ได้อีกเจ้า
โอ้สองตัวพุ่นน่ะ
ได้ล่ะ
ว่า
โอ้ยเอาไปใกล้กันได้คัน
อืม อืม
สองตัวบน
ปะทู
เอาไปหากันเอาไปหากัน
คือมาแห้งแต่เพิ่นใส่ภาพสองเลยตัวนี้ไหม
ส่วนนับตัวใส่กันโหลด
เปิดเนี่ยเปิดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
มันแต่ภาพสอง
ปลาตอง งามงามพี่น้อง
อยากจะบอกคือกัน
ตื่นแหเนาะ
แม่นแม่น
บัวโหลด
มันตื่นนั่นตอนอะไรปุ้ยมันเงือกขึ้นมันก็ออก
เมื่อมันตื่นเบาปุ๋ยบูน้ำบ่อาบหมู่บ้านอย่างยินโซกันอยู่นี่
ฝนตก
อย่านะ
ฝนตกกัน
ฝนตกฝนหนาวน้ำบ่อาบเสร็จแล้ว
ฝนตกห้ามละนำ
สูตรนี้สำเร็จแล้วนี่
นี่ละ
อืมสมพ่อเปล่าติดออกจากตอเดือก
นะ
เถี่ยคือเก่าปลา
ว่าเขาลงที่
แม่น
แต่ละของเฮาดิ
นั่นแหละ
ของเพิ่นคือดินมาของตัวคือดินแตบๆเพื่อแต่
ของเฮาล่ะนอกก่อยยังวะ
นอกขอยังวะ
ของเพิ่นคือดินแห้ง ของเพิ่นเนี่ยเจ้าของฟ้าแตบๆ
อ่า
สร้างเป็นสิตี
นี่ล่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่เหรอถึงฮอดปลาซิว
โอ้ย อีหอดปลาซิวสมานคักแท้
เดี๋ยวเก็บเงี้ยก่อนบัดนี้
เอ้า
เอา
เหลือมาแล้ว
ไว้อย่ายืนขึ้นสูงเลยล่ะมันสิเห็นปลาคอน้อย
ตัวเก่าเลยสิ
ตัวเก่า
พ่อปนที่ตัวเถาบ่ว่าดิติ
ตัวเก่าตัวเดิมแต่น้ำหลายๆก็พ่อกินอยู่
เพิ่นว่า
มันว่าว่าเองนี่ล่ะ
สั้นเหลียหอดสามมันตัว
สร้างที่ละตัวต้องมีไม่ติ้
โอ
ตัวสามตีแล้วนี่
อืม
น้ำโตเหรอมาแห้ง
โอ้ไม่แห้งตัว
แม่น้องไฟมักหยังตัว
แซงทางโค้ง
ตัวนี้หน่อยค้ำตัวตี
เอาเลยเฮา อย่าหยางแห้งกันปะ อย่างมือไว้ในเด้อมันสิไปฟังปุ่น ดึงเสียกไปพร้อม
คือว่าปุ๋ยว่าน
แม่น มันสิตึก ตึกหอดกลางหนองพุ่นแล้วแล้วว่า บ่ตกตกอัน บ่ตกตกปลายโปรตีนค่ะ
อยู่ละ
ข่อยว่ามันข่อยเฮ็ดคักอยู่เด้แล้วว่า ว่ามันข่อยโยน
ไปข้างเลยที
โยนคักอยู่ล่ะพะนะ
เพิ่นคิดว่าการดึกตึกกันฮอด
แม่น
กลางน้ำมันเด้ว่าติ
แม่น
โอ้หาเที่ยวมันถือตึมตึมเฮา แหตึกร่วมกันเลยเด้อ เพิ่นว่ามีปลาอีสบตัวละ เจ็ดแปด โลพุ่นเด้
วุ่นแล้ว
พี่น้องหลาย ส่วนมากเลยสองโลสามโลนี่อะไรกระปับ
จบอ่ะ
โอ้ยเป็นหยังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ มึงดูมือกล้องพี่น้องเอ้ย มึงดูกระจุยกระจายเบิด โอ้ย
เสียนี่บ่
อันนี้ผ้าพังคนยืนอยู่มอมออะไรคุณ
มื้อนั้นแม่น้องไก่
โอ้มื้อนี้แม่น้องวันศิลป์
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
หมานอยู่ดอกที่เที่ยวนี้อ๋อ
เออมาแดงจ๋อเลย
เดี๋ยวไปรุ่นหือแหกันบัดนี้
อีกแล้วพี่น้อง
ต่ออีกแล้ว
เพิ่นเอาปลา
ยายสมานนั่น ว่าแต่ถ้าข่อยโยน
เพิ่นเพิ่นตึกเอาปลาเขาตึกเอาตอนนี่ละ
ปุ่มเด้อ ไปไปไป
จอบปาน
ปูมันนี่ยังหยาบหยาบอยู่ปู
เฮ้ย
เรื่องมุมน้ำ
โอ้ยปลาเอ็นซิ่วน้อย ซิ่วน้อยซิ่วน้อย โอ้
ไปไปไป
เป็นคือมันตะต่อเถอะเนาะไล่ออกมาอีกเด้อ
ระวังเด้อจับดีๆเด้อแหนั่น
ไล่ออกมาอีกเด้อ
เอามันยังนั่น ถึง
โอ้โห
เอามันยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ถึงน้ำมูจะเจียเนี่ยเพียงแล้ววะ
เอาแล้ว
โอ้ยกว่าต่อ มาปู
มาไหม ของแท้เลยบ่เนี่ย
หอบขึ้นเลยถึงกับหอบขึ้นเลยพี่น้อง
เออ ปวดอ่ะ
วันน่ะ
ถึงหอดปลา
โอ้ ย
เฮ้ยสองตัว
ไห้
นี่
โอ้ปลาบู
ปลาขาวกับกับปลาบู
กับปลาบูตัวหนึ่งปลาขาว
เดี๋ยวปากบาบูบูนี่ปลาบูเราบ่เหรอ
อืม
โอ้มันมันอยู่น้ำอันนี้อีหลี
น้ำต่อ
น้ำตัว
น้ำต่อพี่น้อง <laughs> ขอนขึ้นมา
มีรุ่นบ่ตึกใส่เด้อตัวนี่ เอาแบบฝีมือล้วนๆรวด
<laughs> ตึกเคยต่อพี่น้อง แล้วก็บ่เห็นว่ามีต่อหรือบ่มีเนาะแต่ว่าหังท่วมแต่แต่ต่อ
โยนใส่บ่ได้ก็ โยนใส่บ่ได้ก็ส้มตัวปานนั้น
แม่นอันนี้บ่ได้ย้อนเด้
เหี้ย
เปิดนี่เปิดใส่
มันมันเองกัน
บอกแล้วว่าจบคลิปเลย
เราหมานต่อ <laughs> เราหมานต่อแต่ปุ้ยมันข่อยบ่ได้ย้อนข่อยก็หมานข่อยก็ยังถือต่อไหม
ฮะ
เอา
เดี๋ยว ต่อขึ้น
ต่อออก
เออ
ต่อแล้วพรุ่งนี้
โอ้ย ออกจากตอนเนี่ยโอ้เต็งขาข่อย ปลาขาวกับปลาบูพี่น้อง
นี่บ่คือเงียบแท้เนาะ
ขาจากภาค พุ่ม
ว่างเป่าโป้ม
ผม
อีกอย่างอันเนี้ย
ไป เอาไหมพี่น้อง
ขาด
บ่เป็นหยังเอาอีก
ถือต่อคือกันเหรอมันตัวน้อย
หน้าทางเลยพี่น้องนี่ มันได ย้อนไปพี่
ต่อยว่านอน
เดี๋ยวเด้อ ไปย้อน
โอ้ยซื้อไม้เช้ากล้วย
เอาย้อนไหม
ย้อนไหม
ผู้รุ่นบอกถึงย้อนย้อน เอาย้อน ย้อนหนึ่ง ละนั่นละ พี่น้อง เอา
โอ้
เจ้ากล้วย
ว่าใจ
เจ้ากล้วย เจ้ากล้วยดีใจอีพ่อว่าเนี้ยแตก ให้กำลังใจอี
ดีใจบ่เนี่ย
พนันนะ กำลังใจอีพ่อ
เป็นไดคือตามมันหมองกองหมองกองคือแท้
ของก้อนหิน
ก้อนหิน
โอ้นั่น
โอ้คืออีตัวนั้น
เห็นว่าพี่น้อง
หมุดเอาเลยเด้อ
ซ้ำ ซ้ำมันละปล่อยให้งง
ห่วยคือวางสั่น
คือว่าเอาขึ้นมา
เอาแหขึ้นก่อนมันสิของ
อืม
เอาเอากระปดเอาปลาใส่อันนั่น
หมุดบ่ได้
บ่ฮะเทียมันมันออก
มันบ่ออกพันมาอย่างดีละ
โอ
ป้าแอบ้อกว่า ผ้าต้องพันเด้อ
อืม สูตรเบ้าแย่
พันดีเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าปลากินดีเพิ่นบ่ดีไปใส่เราพายแหสิดีๆเพิ่นว่าโอ้ยเสียบ่เด้อนี่
อืม
ป้าแอมาเด้อ
อืม
ทางคุณเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
มาตึกแห
เอ้ย
มื้อนี้เบาปุ๋ยเด้อว่าดิเตี้ย
ก่อนละป้าแอ
เบ้าแอร์เฮือนพอหน่อยไอ้ปุ้ย
ถือขึ้นมานำแน่ล่ะ
อู้นั่นเด้อตัวหนึง
ไอ้ปุ้ย
เห็นล่ะ
นี่เด้อ
เบ้าแอร์คือพอหน่อยกันนั่น
ทั้งสอง
อืม ถึงสองสไตล์คล้ายๆกันกันอยู่เตี้ย
แม่น
เอาพันไว้มันก็สิว่าออก
ตุ่มๆแหเขา
โอ้โห ครับ
ดึงใส่ดึงขวามา
งานมีอีก
เออโอ้ยโอนตัว
เดี๋ยวจะดึง
หรือมันคือ
โอนตัวอยู่
แข้งเลย
ขวกขวกขวกนั่นตัวหนึ่ง
อืม โอ
นั่นเด้
้
หลายตัวอยู่เด้พี่ปลาขาว
เพิ่นมาเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นมัน
อ๋อพอรุ่นเอาตัวใหญ่ๆเลยล่ะคันพอรุ่น
นี่วะ
เออ
เจียว
เอามันยังนั่น
อื้อ
ไหน
ถึงหอดปลา
ถือฮอดสระอู
โอ้โหยัง
เอียน
งู
นี่งู
โอ้ยปลาโทงถือฮอดปูฮอดปลาฮอดงูตัวนี้ อืมพี่น้อง ปลาโทเพิ่นเริ่มมาแห้งตัวนี่แหม
มาเริ่มมา
บ่น่ะ
เริ่มมาแล้วเริ่มสีๆแล้วพี่น้อง ถือฮอดปลาคาบของ
โอ้ยเรามาหันแล้ว
โอ้ธรรมดาวันนี้ทุกคนนี่เนาะ
ถ้าตัวบ่ถือบักไฟมืออีก
<laughs> เอ้ยงูก็ถือเบาปุ๋ยก็ได้
เอางูออกกันพี่น้อง
มันนั่นก้อนหินมันหลายพี่น้องมันถือบ่ตั้งแต่ก้อนหินตั้งแต่กัน
เอาพี่น้องเอาเบิ่งเนี่ย
บางเหือ
เอ้ยบุญดู
เอ้ย
เต็มแหไอ้เนี่ย
เหือกุ้ง
งูสกูวันงูเอาให้เบาปุ๋ยครับแม่น้องศิลปลดกันเด้อครับ
ปวดจะมากันได้พี่น้องเอ้ย
คือบ่เอาปลาก่อนเนี่ยปุ้ย หอดอยู่ดอกสู้ๆนั่นน่ะ
ถึงบ่ถึงบ่เนาะ
ถึงถึงเอาเอา เนาะ พี่น้อง
โอ้ยหยับลงมานี่ยังน้อยพอดีว่ะ
ถึงอยู่ปูว่าเป็นหยังถึง ปุ้ยก็ถึง
ถึงบ่
เป็นหยังคือว่าไปถึง
ถึงฟังบ่ปุย ถึงฟังบ่หันนี่
ถึงอยู่อย่ามันถึงตก
โอ้ยเสียดายเนาะเอาว่า
ปุ่นไหมพี่น้อง ปุ่นน้ำปูปุ่นบอล ถือกแล้วมันว่าสองตัวนี่
เอาของอีกแล้ว
โอ้
หมาลงมาทาง
ย
ของอีกแล้ว
ของ
ของอีก
หลายอยู่พี่น้อง ถือกหลายตัวอยู่
วัยรุ่นถือปลาตัวเดียวเขาไว้ตัวหนึ่ง
พี่พี่พี่ปุ้ยอยู่ทั้งทั้งเอาลงเอาลงไปเนี่ย
เอางาม โอ้ยเสียดายปลาตัวใหญ่บ่อนนี่เด้ปลาตองบ่
กระตองใช้แนวใส่เฮา
ว่าเป็นหยังเขาสิได้อีกอยู่
แนวใส่เฮาเดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บลงไปเก็บใส่อุ้งมือไว้ก่อนนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งอยู่สูงสูงเขา
ไม่ใช่บาทนะ
เอาเลยปู
เสียดายเสีย
อ๋อปลาขาวหน่อยที่บ่วง
ปูบางหันมันบ่อนอยู่นี่ไหมมันประทันไปดอกข่อยว่า
คุณเด้
มันตึกบ่ได้แหงไงมันตึกจ่อบ่ได้มันต้องตึกที่กว้าง
เตี๋ย เตี๋ย เอาไปกัน โยนเอาเองแล้วบัดนี้ปม ปมปม
เอาหนีมันน่ะเลาะบ้าปุ๋ยมา
ทั้งปุ่มทั้งปอมทั้งปมหรอบัดนี้
มันคือหมานไป
เอาเลยปู นั่น
อืม
สั่นไหม ปุ่น
ตามบอกบอก
สเต็ปเล่าว่านไปแล้วเราต้องว่าเราต้องล้างมือพร้อม
ฮึสูตร
เบ้าปุ๋ยนี่ว่านไปแล้วคำเอว
เมียเพิ่นแตก
สเต็ปไผสเต็ปมัน แตกบ่แตกก็ต้องคำ
โอ้สูตรของเพิ่น
ได้บ่ได้ก็คำไว้ก่อน
เลขสี่เลขแปดตัวนั่งเทีย เรียนแปดนะครับ
เอามาใส่ขาจากผ้าด้วย
โอ้
บ่รู้ที่ที่
นี่ก็ปลาตัวนี้
ยเนาะ
ว่าตัว
เต็มเต็มโอ้หมาหย่อนบ่ปุ๋ยอีเนาะ
ว่าน่ะ
แมน
โอ้เพิ่นนี่มักปลาตองเว้ยเนาะเพิ่นเลือไปเรียเพิ่นมักเว้ยเพิ่น
ว่า เฮ้ยของมักตัวเนี่ยเนี่ยจะได้ยังมักเด้
อืม ปลาตองนี่
ยังถ้าใจอยากทราบสองฟ้ามือมัน
ต้องไกลแล้วกันครับตอน
โอ้จะสิกายจะสินั่นแล้ว
เขาก็ยังได้พี่
ไม่ยัง
ปลาตองคือกัน
ปลาคอใหญ่ ซ้ำขาพุ่น
ขนาด ขนาดมีโคกแล้วนี้มีตากว่า
<laughs> ซ้ำแขนไม่อยากเอาปันใดซ้ำขาพุ่น
ต้องต้มเข้าอีกที มันต้มอิ่มอ้อมอิ่มอีกที
แม่น ยิ้มหอดแปดบาทมันเพียง
โอ้
พี่น้อง ปลาคอใหญ่ตัวนี้
อืมปลาตองนี่สิบสองบาท เดี๋ยว
แปดคนที่สอง
ยายมันจะได้เลื่อนกัน
ใช่แล้วเนี่ยใส่ครับ
ได้แล้วเนี่ยใส่ดิ
เก่งเขาวิน
โอ้หมานี่ดีเนาะในสุดท้ายเฮาก็ได้
มัน มันน้ำ กันเมิดพี่น้อง
ปลาตองกับตัวใหญ่อยู่
มันน้ำผู้ย้อนปมกับอันนั้น
ที่ได้ก็ว่ายากเด้ ที่ได้ก็ว่ายากเด้ถือรถ
แม่นแต่เก่าเป็นสัตว์ล่ะเอามือนี้ติปูมันยังบ่อนอยู่
ปลาตอง เฮาสิเอาบ่
เอา
มันบ่อนนี่หนี
เอาอยู่เอาอยู่
เฮาสิตื้อโพกฟืบทางพี่แล้วเฮาก็ไปไล่ไล่ไล่เฮาจังไปปลดแหลง
โอเคจัดไป
ว่าถามผู้ลงแล้วบ่
ว่าผู้ลงลงบ่คั่น
ไอ้ปุ้ยเอาเสียบไว้หม่องเก่า
มาจับเปื้อเลยเพียง
อ๋อตึกก่อน
ลงลงไปตึกข้างนั้นโดด
หืม
ลงไปหันบ่
บ่รู้ว่าเขาตึกปุ๊บวืบมาพี่ลูกแหมาพี่ปุ่นหมู่หนึ่งอยู่ปุ่น
ติ เออไปกัน
นะลองเบิ่ง
เอาปลาคอใหญ่อยู่นี่ล่ะ
อืมปลาคอใหญ่มันมี
เอ้ยบังหันปานคอ อยู่ทั้งแหสองตัวดิ้นดดดดดดด
ปลาหยัง
ปลาขาว
ปลาขาวโอ้ล่างเอาไปออก
ปลาใหญ่ติ
ปลาขาวโซ่ซ้ำกันนี่ล่ะ
เพี้ยนน่ะ
ตะเพียน
เนี่ยหาหกแสนนี่ละ
โอ้ย
โอ้โห
นี่ งาน บัดละตัวสองตัวไปละพี่น้อง
ผลงานผลงานพี่น้อง
ผลงานผลงาน
เดี๋ยวซองเลย เที่ยวเบิ่งบ่เบิ่งบ่เที่ยวเดี๋ยวเนาะ
ชื่อว่ามันเด้อ
เราต้องเทศดอกพี่น้อง
อืม ว่าได้หลายตัวอยู่ ปลาตองใหญ่
เจ็ดตัวพี่น้องก็
สองตัว
สองตัวถึงสามตัว
โอ้สาม
ปลาตองสามตัวแม่นบ่
สามสองสอง
สองติ
ปลาตองสองมือนี่
อ๋อ
มือนั้นได้ตั้งหา
ปลาขาว ปลาขาวก็ได้สามสี่ตัวอยู่
ปลาขาว โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องมันอยู่
ถือว่าพอได้อยู่ได้กิน
เดี๋ยว
ถือว่า พอได้เกี่ยวอยู่แล้วครับจะได้ก็สิเป็นกันอยู่กันกิน คลิปนี้วันนี้ไปรุ่นกับป้าปุ๋ยครับแม่น้องวันศิลป์
<laughs> นัก นักแห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
นะไปเบิ่งกันไหมเนาะพี่น้องหากินมาทางใดก็ได้
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขด จัดไป
อ่ะบ่าวปุ๋ยก็ขอขันรายการจะเข้าเด้อพี่น้องเลยนี่ครับหมูแดดเดียวพอหน่อยซ้อยเดิมครับ หมูแดดเดียวพอหน่อยครับพี่น้องทอดมาให้มันหอมๆอืมแซ่บหอมรสชาติกลมๆเลยพี่น้องสุดยอดดีครับ เพียงแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสั่งจองในเด้อพี่น้องเด้อสนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ